อืม ตอนนี้เราอยู่บนที่นอนค่ะลูกค้า เราจะมารีวิวที่นอนแบบใหม่รีวิวแบบเนี้ย แบบเป็นแนวตั้ง <laughs> อันนี้ไม่ได้นอนอยู่อันนี้คือยืนแต่หลับเมื่อกี้น่าจะเรียกว่าหลับจริงอ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกัน ช่วงก่อน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในหนึ่งนาทีกันนะคะวันนี้มะนาวจะมารีวิวแบบใหม่คือแบบแนวตั้งไม่ใช่แบบนี้แบบใหม่เพิ่งลงส่งตรงมาจากโรงงานเลยแล้วก็รีวิวเลยทันทีไม่มีการรีรอยังไม่เคยโพสต์ภาพลงเพจเลยด้วยซ้ำคอนเทนต์วันนี้คือ คืออะไรนะ
อันนี้คืออะไร
คืออะไรนะและหัวข้อวันนี้นะคะคือเราจะมารีวิวที่นอนนุ่ม feel โรงแรมหรือว่าที่นอนแน่นซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลยอยากได้แบบไหนคะนุ่มหรือแน่นห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะของใหม่มาทั้งทีถามว่ามีโปรไหมแน่นอนว่าเราต้องจัดโปรให้อยู่แล้วเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นทั้งโปรเซลล์พิเศษเป็นราคางานเปิดตัวอะไรแบบนี้คือจัดให้หนักมากๆเรียกได้ว่าขูดรีดขูดเนื้อขูดขูดกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะงั้นวันนี้ห้ามพลาดนะคะขอบอกว่าคลิปวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็นอนได้วัยรุ่นอย่างเราเราเด็กๆอย่างเราก็สามารถนอนได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ห้ามพลาดและที่สำคัญ สองรุ่นนี้สวยมากเป็นที่นอนที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยขายมาเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมะนาวพาไปดูกันที่ตัวแรกเลยค่ะไป ก่อนจะมารีวิวที่นอนขอขายตรงกันนิดนึงก่อนจะไปมีที่นอนได้เราต้องมีชุดห้องนอนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีชุดห้องนอนไม่มีเตียงสามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์ลงไปหลายชุดมากประมาณ สาม สี่ ห้า ชุดเลยดูชุดห้องนอนเสร็จแล้วกลับมาที่เตียงค่ะเริ่มกันอย่างแรกถ้าเรานึกถึงที่นอนเรานึกถึงอะไรจริงๆแล้วนึกถึงที่นอนเรานึกถึงการทิ้งตัว
การนุ่ม
การทิ้งตัวการนุ่มสบายนอนแล้วแบบเหมือนในหนังอะแบบ ฮ่าอย่างงี้ ฮ่าอย่างงี้ สมมติไปเที่ยวโรงแรม อันนี้อันนี้ก็โดดแบบเกรงใจนะเนี่ยเกรงใจลูกค้านะเนี่ยกลัวรองเท้าปลิวโอ้ยมันสบายมันจมประดุจดั่งชีวิตนี้เป็นสุลต่านนอนอยู่บนที่นอนแบบว่านุ่มดีมากเนี่ยคือ feel โรงแรมแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มกันที่รุ่นแรกสำหรับวัยรุ่นชื่อรุ่น Marvelous ซึ่งตัวนี้เป็นที่นอน Pocket Spring ขึ้นชื่อในเรื่องของความนุ่ม
นุ่มแบบไหน
นุ่มแบบ feel โรงแรมอย่างที่สองคือ เรื่องของการนอนแล้วไม่มีแรงสั่นสะเทือนไม่รบกวนคนที่นอนด้านข้างด้วยคุณลูกค้านอนอยู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายแต่คุณภรรยาจะลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนกลางค่ำลุกปุ๊บไม่รู้เลยว่าภรรยาหายไปจากเตียงคือมันไม่มีการกระทบกระเทือนต่อกันด้วยนวัตกรรมของ Pocket Spring เดี๋ยวมะนาวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่วัสดุของที่นอนรุ่นนี้กันก่อนดูจากหน้าตาก่อนเลยอย่างแรกอันนี้อยู่ในพลาสติกนะคะลูกค้าหนูขออนุญาตดึงให้ดูนี่ อยู่ในห่อห่อจริงๆใต้พลาสติกมีอะไรผิวของเขาอันนี้ไม่ใช่หนังนะคะลูกค้าอันนี้เป็นผ้าผ้าที่มีการถักทอพิเศษ จะมีความยืดหยุ่นมีความนุ่มและแข็งแรงเป็นแบบนี้เป็นผ้านาโนเขาก็จะมีขนสั้นๆเหมือนพวกผ้านาโนทั่วไปคือรุ่นนี้ต่อให้ไม่ใช้ผ้าปูที่นอนอ่ะก็นอนสบายผ้านาโนคุณสมบัติเขาคือระบายอากาศรับได้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมัน happy มากๆกับการใช้ตัวนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะนอกจากความสวยแล้วเนี่ยความทนทานของผ้าเขายังเคลือบไปด้วยสารที่กันไรฝุ่น กันแบคทีเรียกันเชื้อรากันอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพของเราที่มันจะติดฝังอยู่ในที่นอนเนี่ยเขาได้เคลือบกันไว้ให้หมดแล้วนอนได้เลยอย่างสบายใจนี่ค่ะด้านนอกนะปาไปโอ้โหหลายนาทีแล้วนะมากันที่ feeling จริงๆก็แอบนั่งไปหลายช็อตแล้วล่ะหลายทีแล้วขออนุญาตลองแบบว่าให้จะจะจัดเต็มเลยนะลองกดให้ดูว่าวันนี้มันนุ่มแบบไหนแรงกด ศูนย์จุดหนึ่ง ตัน มีพลาสติกนะแต่ดู นี่ถ้าชอบนุ่มๆอันนี้คือ happy มากๆอ้าวแล้วเดี๋ยวเผื่อการกดบางทีมันไม่เห็นชัดเพราะว่าเวลาเราใช้เรานอนขออนุญาต slow motion ขึ้น ฟรึบ ฟรึบ คือมันแบบ เนี่ย มันแบบลงมาจริงๆนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความนุ่มเลยอะ ตัวนี้ happy ขออนุญาตพูดถึงนิดนึงแว็บแรกที่นั่งลงไปในหัวคิดถึงโซฟาคลิกคือมันนุ่มนุ่มยวบลงไปมากๆมันนุ่มจมเลยอ่ะขอขออนุญาตลองนอน คือพอพอได้ลองนอนใช่ไหมเรายังรู้สึกว่ามันมีความนุ่มแต่ มันไม่ได้นุ่มจนแบบว่าเราพลิกตัวยากไม่ได้นุ่มจนเราขยับเขยื้อนตัวยากเราไม่ได้รู้สึกว่าเราพอเรานอนแล้วมันจมจนเรารู้สึกว่าปวดเอวปวดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัวฟองน้ำที่เขาให้มาเป็นสองแบบอ่ะมันช่วยกระจายแรงอย่างที่เราบอกมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่จมจนเกินไป ถ้าชอบนุ่มแบบที่ไม่จมดิ่งอ่ะตัวนี้ confirm ว่านุ่มจริงลูกค้าแว็บแรกคือคิดถึงโซฟาคลิกจริงๆนะใครยังไม่เคยดูโซฟาคลิกตัวที่มะนาวกระโดดไปดูย้อนหลังได้รับประกันยังไงตัวนี้รับประกันกับทางร้านมีปัญหาอะไรมาติดต่อที่ร้านได้เลยคือห้าปีห้าปีซื้อไปเลยเก็บใบเสร็จไว้หลังจากวันที่ซื้อห้าปีเรารับประกันให้ ไม่ว่าจะเป็นยุบตัวเป็นแอ่งกระทะ หรือว่ามีปัญหาอะไรสมมติว่าลุกขึ้นมาแล้วยังเป็นตัวลูกค้านอนอยู่ มีหลุมลอยอยู่อันนั้นลูกค้าแจ้งร้านเราได้เลย ภายในห้าปีนี้เราติดต่อประสานงานให้เสร็จสรรพทุกอย่าง อันนี้คือรับประกันกับทางร้านโดยตรงแต่ว่ายกเว้นในเรื่องของผ้าทุกกรณีผ้าขาดผ้าเปื้อนผ้าเลอะผ้ายุ่ยอะไรทางร้านไม่ได้รับประกันทางโรงงานไม่ได้รับประกันด้วยเพราะว่าในเรื่องของผ้าขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะคะแน่นอนว่าของอะไรทุกอย่างทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดี ข้อดีของตัวนี้เอาที่เห็นก่อนเลยนะหนึ่งนุ่ม รู้สึกนอนสบาย สองคือวัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆมันมีทั้งผ้าที่นุ่มที่แข็งแรงมันมีทั้งการกันไรฝุ่นกันแบคทีเรียกันเชื้อรา รวมถึง วัสดุข้างในที่เขาบอกเราเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันใช้แล้วมันสบายใจอะมันเลิศคุ้มค่าข้อเสียมันมีสำหรับเรานะสำหรับมะนาวรู้สึกว่า ถ้าคนที่น้ำหนักตัวเยอะหุ่นอาจจะแบบว่าเป็นคนที่มีสะโพกค่อนข้างใหญ่พุงค่อนข้างใหญ่แต่ข้างบนช่วงเล็กอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นลักษณะนั้นเนี่ยเวลานอนที่นอนแบบเนี้ยมันอาจจะ จมลงไปด้วยแรงน้ำหนักตัวอาจจะทำให้เหมือนคนนอนแอ่นตัวตลอดเวลาแล้วก็อาจจะปวดเอวปวดหลังได้อันนี้คือคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียถ้าอย่างสมมติว่ามีมะนาวสักสองคนอยู่ในร่างเดียวกันแล้วนอนเนี่ยไม่น่าไหว น่าจะปวดหลังในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นชอบแบบไหน ลองนอนแล้วซื้อแบบนั้น มันจะช่วยได้เยอะอย่าเพิ่งไปฟังคนนู้นคนนี้ว่าอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีลองลองที่ใจทุกอย่างอยู่ที่ใจตังเราเงินเราเราจ่ายเองเรานอนเองเพราะฉะนั้นจัดไปเลยค่ะและส่วนที่ทุกคนรอคอยมาค่ะรอคอยมานานมากตั้งแต่ต้นคลิปนั่นก็คือราคา น้องมาเวลาของเราราคาเท่าไหร่ที่นอนมาเวลารุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะรุ่นนี้ Pocket Skin Pocket Spring แบบนี้เลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทแต่สำหรับวันนี้มีโปรพิเศษขอราคาโปรหน่อยค่ะเฮ้ยนี่ลูกค้า มาเวลา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนี่คือราคาปกติของเราอยู่แล้วเราจัดโปรให้เราขายราคานี้นะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะบอกก่อนนะคะราคาปกติเรา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จัดโปรให้พิเศษ สำหรับน้องสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปมา ลดให้เลยเซลล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับที่นอนรุ่นนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับใครอยากได้มาเวลลัสบอกเลยว่าต้องแคปหน้าจอแล้วมาสั่งประหยัดไปประมาณ สี่ห้าพัน เลยนะจาก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทที่เราขายกันปกติเนี่ยลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อันนี้รุ่นแรกนะ รุ่นแรกแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นที่สองกันอันนี้อันนี้เป็น feel โรงแรมนอนนุ่มเรามี Radiant เป็น feel แบบว่าที่นอนเนื้อแน่นซื้อครั้งเดียวแล้วจบด้านนี้เลยค่ะตามมาเลย แล้วเราก็มาถึงน้อง Radiant ไม่ใช่ชุดห้องนอนนะคะลูกค้า Radiant คือ คือตรงนี้สวยไหมอ่ะคืออยากบอกว่าเราสองคนทั้งตากล้องและมะนาวเนี่ยอยากแก่มากน้องสวยมากสวยจนแบบ เหมือนเป็นที่นอนที่สวยสุดตั้งแต่เคยขายมาเลยอะลายแบบไม่ใช่ลายแบบว่าสมัยก่อนนะคะที่เป็นลายแบบว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมปนกันอันนี้เป็นลายสไตล์ modern สี modern ที่สุดแห่งของที่นอนเห็นหน้าตาคือแน่นอนว่าเป็นผ้าชนิดเดียวกับน้องมาเวลัสเมื่อกี้เป็นผ้านาโนเหมือนกันเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยเป็นผ้านาโนที่มีการแบบว่าถักทอใยอย่างหนามีการเคลือบสารกันไรฝุ่นกันแบคทีเรียกันเชื้อราตัวนี้มีให้สองรุ่นนี้คือเหมือนกัน แต่ต่างกันที่เนื้อในเป็นรุ่นที่ไม่มีขอบเหมือนกันที่ร้านเรียกทรงซาลาเปาเพราะว่าเห็นแล้วเหมือนซาลาเปามากเป็นทรงแบบว่านุ่มๆฟูๆไม่มีขอบนั่งแล้วไม่เจ็บใต้เข่าสีสันหน้าตาคือหรูหราหมาเห่าที่สุดลูกค้าซื้อไปโมได้เลยห้าหมื่นซื้อมาแล้วอย่างนี้แต่ตัวนี้ไม่ได้ห้าหมื่นนะลูกค้าห้าหมื่นหนูไม่ไหวจริงๆข้างในตัวนี้สิ่งที่เหมือนกับมาเวลัสก็คือมีฟองน้ำฟองน้ำตัวนี้ที่จะเป็นช่วยในการทำให้เวลาเรานอนแล้วไม่รู้สึกเจ็บตามปุ่มกระดูกต่างๆของร่างกายชั้นหนึ่งคือมีสักนิดนึงอะฟองน้ำสักนิดหนึ่งเวลาเราเท้าข้อศอกเวลาเราเอาหัวไหล่ลงเนี่ยมันไม่กดไม่เจ็บและชั้นที่สำคัญที่สุดเพราะเขามีชั้นเดียวตัวเนี้ยคือยางพาราอัด
ยางพาราอัดนะ
ยางพาราอัดนะฟังใหม่นะคะไม่ใช่ฟองน้ำอัดไม่ใช่ใยอัดอันนี้คือ ยางพาราอัดเป็นการนำยางพาราชิ้นเล็กๆนะคะมาอัดรวมกันเข้าเครื่องอัดรวมกันแล้วให้กลายเป็นแผ่นที่นอนออกมาไม่ใช่ยางพาราแท้ที่แบบว่ามันเป็นแผ่นๆพาราร้อยเป็นสีเหลืองๆอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่ถามว่าคุณสมบัติอ่ะมันมีความเนื้อที่มีความยืดหยุ่นใกล้เคียงกันสามารถใช้ทดแทนกันได้ถ้ารสนิยมเราสูงแต่เรามีงบจำกัด
ทำไงดี
ตัวนี้ช่วยได้เรื่องต่อไป เรื่องของ feeling
อ่ะมาเลย
ตัวเมื่อกี้จะเห็นเลยว่าตอนที่มะนาวนั่งเนี่ย มันจมลงไปมากๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้แรงกด ศูนย์จุดหนึ่ง ตันเนี่ยกดดูก่อนเหมือนเดิมเลย ศูนย์จุดหนึ่ง ตันจะกดให้ดูก่อนว่าเวลากดแล้วเป็นยังไง อ่ะท่าเดียวกันเลย อุ้ยเมื่อกี้ มันแน่ นี่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าพอกดไปปุ๊บ เนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วค่อยๆแน่นขึ้นเดี๋ยวลองนั่งเดี๋ยวลองนั่ง อันนี้เวลานั่ง อันนี้คือจะไม่มีการยุ้ม
แข็งไหมเอางี้ก่อน
แข็งไหม ตัวนี้นั่งแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ตัวนี้มันจะมีความ firm ความเขาเรียกว่ามีความแน่นในตัวของเนื้อที่นอน แต่ไม่ได้แน่นจนรู้สึกว่าแข็งนะ ถ้าใครบอกว่ารุ่นนี้แข็งนะตีเลยนะ รุ่นนี้นั่งไปแล้วรู้สึกว่ามันกระชับ มัน firm มันไม่ยวบยาบ
เขาเรียกว่ามันอยู่ตัวได้ไหม
อ่าใช้คำว่ามันอยู่ตัวถูกต้องใช้คำว่ามันแบบมันอยู่ตัวได้เลย ว่ารู้สึกว่านั่งแล้วขยับตัวก็ง่าย แล้วก็ไม่ได้แบบว่า ทรงตัวไม่ได้ แล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าแน่นหรือแข็งจนกระทั่งเจ็บตัวเวลาเรานั่ง สมมติว่าอ่ะนุ่มอ่ะหนึ่งคือนุ่มมาก แล้วก็นุ่มหน่อย นุ่มหน่อยแน่นแล้วก็แน่นเนี้ยอันนี้คือห้าสำหรับตัวนี้ ถ้า มาเวลลัส ให้คะแนนเรื่องของความแน่นนะ มาเวลัสให้หนึ่งเต็มห้าย้อยๆหน่อยอ่ะแต่ถ้าตัวเนี้ยก็ให้ห้าความ firm ต่างกันอย่างนี้เลยต้องบอกก่อนว่าอย่างตอนนี้เรารีวิวที่นอนที่มีพลาสติก ห่ออยู่ คือเหมือนกับว่าตอนนี้เรารีวิวได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณภาพที่นอน เพราะว่าตัวพลาสติกบางทีมันมีปัจจัยทำให้มันตึงขึ้นหรือแน่นขึ้น ก็เป็นไปได้ คิดว่าถ้าถอดออกเนี่ยน่าจะนุ่มกว่านี้หรือแน่นหรือ firm กว่านี้ตัวนี้
เข่าลงโอ้โห
เข่าลงเข่าใหญ่มาก
อันนั้นจะนี่กว่า
อันนั้นคือยวบลงไปเลยนะ แต่อันนี้คือแบบโอเค ขึ้นปุ๊บทรงตัวได้ ขึ้นไปนั่งได้ พอได้ลองนอนปุ๊บ รู้สึกว่า ตัวฟองน้ำที่มะนาวบอกอะว่ามันช่วยในเรื่องของการทำให้เราไม่เจ็บตัว มันไม่รู้สึกจริงๆนะ มันแบบว่ามันนอนได้จริงๆ มันไม่ได้แน่นจนเรากดแล้วแบบโอ๊ยเจ็บหัวไหล่โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเอวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนนอนแล้วจะเป็นแผลกดทับอย่างนั้นหรอไม่ใช่ คนที่ชอบแน่นผ่านเลยผ่านนี่คือซื้อเลยนะคะลูกค้า ซื้อได้เลย จริงๆ สีก็สวยงานก็ดีเก็บงานก็เนี้ยบตัวนี้คือเลิศมากๆ ข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียของตัวนี้ ข้อดี เหมาะกับคนที่น้ำหนักเยอะ บอกเลยเลยชัดเจนตัวนี้เหมาะกับคนที่น้ำหนักเยอะ มีปัญหาในเรื่องของตัวหลังตัวเอว ตัวนี้ค่อนข้าง support ได้อย่างดี
อ่า
รองรับแรงการนอนสรีระการนอนได้ดี ถ้าเป็นคนเอวใหญ่สะโพกใหญ่เนี่ยนอนแล้วมันก็ไม่จมมันไม่ปวดหลัง หลังไม่แอ่นกระดูกจะอยู่ในรูปปกติ ถ้าถามว่าสำหรับคนที่ชอบนอนนุ่มแล้วนอนแบบนี้ได้ไหม เป็นแฟนกันสองคนสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ คนหนึ่งนอนนุ่ม คนหนึ่งนอนแน่น ตัวเนี้ย นอนด้วยกันได้ คนละครึ่งทางได้เลย จริงๆ ที่นอนเนี้ยคือคนละครึ่งทางได้เลยของคนที่ชอบนอนนุ่มและแน่นอยู่ในตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันมันเนี่ยคือข้อดีคือใช้ร่วมกันได้ แล้วมันคือเหมาะกับคนน้ำหนักเยอะ น้ำหนักน้อยก็ยังนอนได้ ข้อเสียคือสมสมกับคนที่น้ำหนักคนน้ำหนักเยอะนอนจริงๆ เพราะมันหนักมาก หนักมากขนาดไหน เนี่ยลูก นี่สุดแล้วนะนี่
เต็มที่แค่เปลี่ยนผ้าปู
เปลี่ยนเนี่ยยกเปลี่ยนผ้าปูเนี่ยคือสุดแล้ว
ได้แค่นี้
ไปนี่ไปมากกว่านี้หนูไม่ไหวแล้ว บอกเลยว่ารุ่นนี้น้ำหนักยกถึงขนาดที่ว่า ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถเอาที่นอนเนี่ยออกไปนอกเตียงได้ ไม่สามารถหนักมากๆจริงๆอาจจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้เลยที่บริเวณหลัง เพราะว่าลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าพอมันเป็นแบบว่ายางอาดคือยางพาราปกติเราก็ขายหมื่นเก้ากับสองหมื่นแล้วนะ แต่ ไหนๆก็ดูคลิปนี้มาแล้วโควิดแบบนี้เราขอให้ลูกค้าได้ใช้ที่นอนที่คุ้มค่าในราคาที่ย่อมเยามากโดยการจัดโปรพิเศษให้ลดเหมือนมาเวลัสเลยลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ไม่ขายลดให้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับที่นอนยางพาราอัดอันนี้คือ work สุดดีสุดจริงๆราคานี้เท่ากับว่าลูกค้าประหยัดไปเลยเกือบ ห้าพัน บาทนี่คือประหยัดไปเลยนะเรียกได้ว่าเอา ห้าพัน เนี้ยไปซื้อเตียงอย่างได้เลย ถ้ายังไม่มีนะคะหนูมีรีวิวเตียงก่อนหน้านี้เตียงหัวเบาะนุ่มๆสวยๆงานเนี้ยบๆเหมาะกับที่นอนหน้าตาแบบนี้เอาไปอยู่ด้วยกันแล้วเลเวลแบบว่าเนี่ยจะซื้อเตียงแนวกับที่นอนมาห้าหมื่นเรื่องโม้เนี่ยขอให้บอกขนาดตักแล <laughs> ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ดูเราเราจัดให้ราคานี้เลยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตัวนี้รับประกันกี่ปีรับประกันกับทางร้านเรานอนแล้วมีปัญหามันยุบลงไปไม่ฟูขึ้นมารับประกันให้ทั้งหมดแปดปีแปดปีนี้นอนแล้วมันไม่ฟูกลับคืนมามีปัญหาติดต่อที่ร้านได้เลยยกเว้นในเรื่องของผ้าทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาดผ้าเลอะผ้าเปื้อนผ้าซักไม่ออกอันนี้เราไม่ได้ไปรับประกันเพราะว่าเป็นเรื่องของการใช้งานของแต่ละท่าน ถ้าชอบ feel ไหนไม่ว่าจะเป็น feel นุ่มเหมือนนอนโรงแรมหรือว่า feel แน่นแบบตัวนี้บอกเลยว่าราคานี้มีจำนวนจำกัดเหมือนโซฟาเวิลด์เลยที่เราลงคลิปไปก่อนหน้านี้ราคาโปรจัดให้แบบเลิศมากยอดสั่งซื้อโหอาทิตย์แรกอะยี่สิบกว่าตัว ภายในเจ็ดวันน่ะหมดประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัวคือเยอะมากแล้วยังแบบถ้าใครอยากได้ราคาอย่างนี้นะต้องรีบจัดร้านเรามีโปรจริงให้จริงนะคะไม่จกตาแน่นอนตามที่สัญญากันไว้ก็คือถ้าดูคลิปเราจนจบเนี่ยเรามีโปรพิเศษให้อีก เรามีโปรพิเศษให้อีกคือสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วดูจนถึงตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าคุณดูคุณจะได้สิทธิ์นี้ถ้าคุณดูไม่ถึงคุณจะได้ราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูถึงตอนนี้กดไลค์คลิปนี้นะ
อะไรกิ้ง
กดไลค์ปุ๊บอ่ะกด subscribe แคปหน้าจอมาให้เราดูนิดนึง
อ่ะ
อ่ะแคปหน้าจอมาให้เราดูนิดนึงรับส่วนลด on top ไปเลยสำหรับ Radiant หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ไม่ขายลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ไม่ขายดูถึงตอนนี้จัดไปเลย เก้าพันเก้าร้อย บาทลดไปอีก หนึ่งพัน บาทและสำหรับ Marvelous นะคะสำหรับลูกค้าที่ดูมาจนถึงตอนนี้ Marvelous ราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเราไม่ขายเราขายโปร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และลูกค้าที่ดูถึงตอนนี้รับลด on top ไปเลยอีก หนึ่งพัน บาทแปลว่า Marvelous ราคาอยู่ที่ แป ปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถูกยิ่งกว่าถูกโปรนี้ ดีมากต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ ถึงจะได้นะโปรนี้แจ้งไว้ก่อน ราคาที่แจ้งนี้เป็นขนาด หก ฟุตนะคะใครที่อยากได้โปรนี้นะคะ จัดได้เลยแค่กดไลค์กดแชร์บอกเลยว่า มีมูลค่าถึง หนึ่งพัน บาท และฝากด้วยนะคะสำหรับน้องเรเดียนกับน้องมาเวลัสครั้งหน้าอาจจะมีโปรมาอีกเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของเรา อย่าลืมกด follow ไอ จี นะคะ เพราะว่าไว้ดูรีวิวสวยๆ เผื่อว่าดูว่าบ้านลูกค้าท่านอื่นแต่งบ้านกันยังไง ช่องทางหนึ่งนะเป็นแพลตฟอร์มใหม่นั่นก็คือ TikTok เอาไว้ดูรีวิวกันแบบเร็วๆรัวๆ น่ารักเปิดดูเพลินๆได้ และช่องทางนี้ที่ลูกค้ากำลังดูอยู่นั่นก็คือ YouTube ของเก้า Furniture Subscribe ไว้เถอะค่ะลูกค้า แล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆ โปรดีๆ อย่างโซฟาเวิลด์อย่างมาเวลัสกับเรเดียนแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีโปรตัวไหนตัวเด็ดตัวดังเดี๋ยวมาจัดให้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจากไปวันนี้ดูแลสุขภาพร่างกาย ล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลแอลกอฮอล์ใส่แมสดูแลตัวเองช่วยกันดูแลสุขภาพด้วย แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ